สวัสดีค่ะ เพื่อนๆชาวราศีเมถุนทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่การดูดวงรายเดือน ประจำเดือนพฤศจิกายน เดือนนี้เป็นช่วงที่คุณจะได้กลับไปพบสิ่งคุ้นเคย และมีโอกาสได้เริ่มต้นใหม่ในสิ่งที่เคยทิ้งไว้ หรือเคยถูกมองข้าม เราจะไล่ดูกันทีละด้านทั้งเรื่องการงาน การเงินความรัก สุขภาพ และช่วงท้ายที่พิเศษคือโชคลาภที่กำลังจะมา อย่าลืมตั้งใจฟังนะคะ เพราะเดือนนี้มีพลังของการเริ่มต้นและการปรับตัวซ่อนอยู่มากค่ะ การงานสำหรับชาวราศีเมถุน เดือนนี้ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่คุณได้กลับไปทำสิ่งที่คุ้นเคยอีกครั้ง สิ่งที่เคยเป็นเพียงความทรงจำ หรือเคยอยู่ในลิ้นชักเก็บไว้เงียบๆ อาจจะได้ถูกเปิดขึ้นมาใหม่อีกครั้งอย่างคาดไม่ถึง บางคนอาจได้กลับไปทำงานเดิมที่เคยทำ กลับไปสู่ทีมเก่าหรือองค์กรเดิมที่เคยจากมา แต่ครั้งนี้แตกต่างจากเดิม เพราะคุณกลับไปพร้อมกับประสบการณ์และมุมมองที่เติบโตขึ้น คุณจะรู้สึกว่าคราวนี้คุณเข้าใจระบบ เข้าใจผู้คน และเข้าใจเป้าหมายได้ชัดเจนกว่าเดิมมาก โปรเจกต์เก่าที่เคยถูกปัดตก หรือไอเดียที่เคยถูกมองข้าม ตอนนี้กำลังมีโอกาสกลับมาถูกหยิบขึ้นมาพิจารณาอีกครั้ง และครั้งนี้ คุณอาจเป็นคนที่องค์กรหรือทีมเห็นว่าเหมาะสมที่สุด ในการนำพามันให้สำเร็จ เรียกได้ว่าความพยายามที่เคยทำไว้อาจเริ่มส่งผล สิ่งที่เคยทำด้วยใจ จะกลับมามีค่าในสายตาคนอื่น ในด้านบทบาทหน้าที่ แม้เดือนนี้คุณอาจไม่ได้โดดเด่นออกหน้าเหมือนคนอื่น แต่บทบาทที่คุณอยู่ ไม่ว่าจะอยู่เบื้องหลังหรือเป็นผู้สนับสนุนหลักของทีม กลับมีความสำคัญมากขึ้นกว่าที่คุณคิดค่ะ คุณคือเสาหลักที่เงียบของทีม งานของคุณอาจไม่ได้มีแสงสปอตไลท์ส่องมาที่ตัว แต่จะเริ่มมีคนมองเห็นคุณค่าของสิ่งที่คุณทำ เพื่อนร่วมงานอาจเริ่มพูดถึงคุณในทางบวก หัวหน้าอาจมองเห็นความสามารถที่แท้จริงของคุณ และสิ่งนี้จะค่อยๆสะสมจนกลายเป็นความน่าเชื่อถือ ในระยะยาว สำหรับชาวราศีเมถุนที่อยู่ในตำแหน่งหัวหน้า หรือคนที่ดูแลทีม เดือนนี้จะเป็นช่วงทดสอบทักษะการบริหารคนของคุณอย่างแท้จริง คุณจะได้เรียนรู้ว่าการเป็นหัวหน้าไม่ใช่แค่สั่งงานให้เสร็จ แต่คือการเข้าใจคนในทีมให้ลึกกว่านั้น บางครั้งต้องใช้ไม้แข็ง เมื่อต้องการให้ทีมเดินตรง แต่ในบางเวลาก็ต้องใช้ไม้อ่อน เพื่อสร้างความเชื่อใจและความร่วมมือ คุณจะได้ฝึกใช้ทั้งสองอย่างผสมกันอย่างลงตัว และเมื่อคุณเริ่มใช้ใจเข้าใจคนมากขึ้น คุณจะเห็นได้ชัดเลยว่าทีมของคุณเริ่มเชื่อมั่นในตัวคุณมากขึ้นเช่นกัน ความสัมพันธ์ในที่ทำงานจะเริ่มเปลี่ยนไปในทางที่ดี คุณจะมีบทบาทเป็นเหมือนคนกลางที่ประสานงานให้ทุกอย่างราบรื่น หรือเป็นคนที่เพื่อนร่วมงานไว้วางใจมาปรึกษา สิ่งเหล่านี้คือสัญญาณว่าพลังของคุณกำลังเติบโตในเส้นทางอาชีพ อย่างไรก็ตาม สิ่งที่ต้องระวังคือเมื่อคุณได้เข้าสู่บทบาทที่ใช่แล้ว ความคาดหวังจากรอบข้างก็จะเพิ่มขึ้นตามไปด้วย บางครั้งคุณอาจรู้สึกว่าทำไมถึงเหนื่อยขึ้น ทั้งที่ก็ทำเหมือนเดิม แต่นั่นเป็นเพราะคุณกำลังยกระดับตัวเองขึ้นอีกขั้น อย่าเพิ่งกลัวแรงกดดันค่ะ เพราะทุกแรงกดดันในช่วงนี้คือบททดสอบที่จะยืนยันให้เห็นว่าคุณพร้อมจริง คุณจะได้เรียนรู้การบริหารเวลา การตัดสินใจ และการจัดการความเครียดอย่างมืออาชีพ สิ่งเหล่านี้จะกลายเป็นทุนทางประสบการณ์ที่ต่อยอดได้อีกยาวในอนาคต เดือนนี้จึงเป็นช่วงที่ดีมากสำหรับการพิสูจน์ตัวเองอย่างเงียบๆ ไม่ต้องรีบแสดงออก ไม่ต้องพูดเยอะ เพียงทำในสิ่งที่คุณถนัดให้ดีที่สุด ผลลัพธ์จะพูดแทนคุณเองค่ะ และเมื่อถึงเวลา คุณจะพบว่าทุกความเหนื่อย ความอดทน และความรับผิดชอบที่คุณลงแรงไป จะกลับกลายเป็นความเชื่อมั่นจากคนรอบข้าง และความสำเร็จที่มั่นคง ที่จะอยู่กับคุณไปอีกนาน เพราะสุดท้ายแล้วสำหรับชาวราศีเมถุน เดือนพฤศจิกายนนี้ โชคของคุณไม่ได้มาจากสิ่งที่บังเอิญเลยค่ะ แต่มาจากความตั้งใจจริงที่คุณสั่งสมมานาน และจักรวาลกำลังจะตอบแทนคุณ ด้วยโอกาสที่เหมาะสมที่สุดในเวลาที่ใช่จริงๆ การเงินเดือนพฤศจิกายนนี้ ต้องบอกเลยว่าเป็นเดือนที่การเงินของชาวราศีเมถุนเริ่มกลับเข้าสู่เส้นทางที่มั่นคงมากขึ้น หลังจากที่ก่อนหน้านี้หลายคนอาจมีความรู้สึกว่ารายรับรายจ่ายดูไม่สมดุล เงินเข้าปุ๊บก็ออกปั๊บ หรือบางครั้งยังไม่ทันรู้ตัว เงินก็หมดไปกับเรื่องจำเป็นจุกจิก แต่พลังดาวในเดือนนี้เริ่มส่งสัญญาณชัดค่ะ ว่าคุณกำลังกลับมาควบคุมการเงินของตัวเองได้อีกครั้ง สิ่งที่โดดเด่นมากคือการจัดระบบ คุณจะเริ่มมีวินัยในการจัดการเงินมากขึ้น เห็นภาพรวมชัดขึ้นว่าเงินเข้ามาจากไหน และออกไปทางไหน บางคนอาจเริ่มใช้สมุดบันทึกรายรับรายจ่ายจริงจัง หรือเริ่มแยกบัญชีเก็บออมกับบัญชีใช้จ่ายออกจากกัน และนั่นคือจุดเปลี่ยนสำคัญที่จะทำให้คุณรู้สึกว่าเงินเริ่มนิ่ง และไม่หายไปโดยไม่รู้ตัวค่ะ ในช่วงครึ่งแรกของเดือนนี้ อาจยังมีค่าใช้จ่ายไม่คาดคิดเข้ามาอยู่บ้าง เช่น ค่าซ่อมบ้าน รถ หรือค่าใช้จ่ายยิบย่อยที่เกี่ยวกับสุขภาพ แต่สิ่งเหล่านี้กลับกลายเป็นแรงผลักดันที่ทำให้คุณตระหนักว่า ถึงเวลาที่ต้องวางแผนทางการเงินระยะยาวให้ชัดเจนมากขึ้น และข่าวดีคือ ดาวแห่งรายได้เสริมกำลังเริ่มทำงานแล้วค่ะ จะมีโอกาสใหม่ๆเข้ามา โดยเฉพาะจากงานที่เกี่ยวข้องกับการสื่อสาร งานออนไลน์ งานโซเชียล หรือกิจกรรมที่คุณถนัดและชื่นชอบ บางคนอาจเริ่มเปิดเพจขายของออนไลน์ รับงานพาร์ทไทม์ หรือลองทำคอนเทนต์ที่เกี่ยวข้องกับสิ่งที่ตัวเองสนใจ ในตอนแรกอาจดูเหมือนรายได้น้อยหรือเล็กน้อย แต่เชื่อไหมคะ มันมีแนวโน้มจะขยายต่อในระยะยาวได้จริงๆ สิ่งที่เริ่มจากงานเล่นๆ กลายเป็นรายได้จริงที่อยู่กับคุณไปอีกนาน อีกอย่างที่น่าสนใจคือโชคจากการร่วมมือกับผู้อื่น บางคนจะมีคนเข้ามาชวนทำธุรกิจ หรือเสนอโปรเจกต์ที่เกี่ยวกับสิ่งที่คุณเคยทำไว้แล้ว อาจเป็นเพื่อนเก่า หุ้นส่วนเดิม หรือคนที่เห็นศักยภาพในตัวคุณ แนะนำให้ฟังไว้ก่อนค่ะ อย่าเพิ่งปฏิเสธ เพราะบางโอกาสที่ดูเล็กในตอนนี้จะกลายเป็นรายได้หลักในอนาคต แต่ในขณะเดียวกันต้องไม่ลืมอีกด้านหนึ่งด้วย ถึงแม้การเงินจะค่อยๆดีขึ้น แต่ก็ยังมีบางสิ่งที่ต้องระวังเป็นพิเศษ คือค่าใช้จ่ายฉุกเฉิน และหนี้สินเก่าที่อาจกลับมาให้สะสาง โดยเฉพาะถ้าเคยค้ำประกันให้ใครไว้ หรือมีภาระร่วมกับคนในครอบครัว อาจมีเรื่องต้องเคลียร์ ต้องชำระ ต้องตัดสินใจให้เด็ดขาดในเดือนนี้ อีกประเด็นที่น่าสนใจคือดาวสุขภาพของคุณในเดือนนี้ยังเชื่อมโยงกับเรื่องการเงิน แปลว่าบางคนอาจต้องจ่ายเงินกับเรื่องสุขภาพ ค่ายา ค่าตรวจร่างกาย หรือแม้แต่เรื่องเล็กๆ เช่น อุปกรณ์ดูแลสุขภาพ ถึงจะเป็นเรื่องจำเป็น แต่ควรวางแผนสำรองไว้ก่อน เพื่อไม่ให้กระทบงบหลักค่ะ สำหรับคนที่กำลังคิดจะลงทุน เดือนนี้ยังถือว่าอยู่ในช่วงของการเก็บข้อมูล ดาวการเงินของคุณเริ่มเปิด แต่ยังไม่แข็งแรงพอให้เดินเกมใหญ่เต็มตัว ดังนั้นถ้าจะลงมือจริง ควรศึกษาหาข้อมูลให้ละเอียดก่อน อย่ารีบตัดสินใจ โดยเฉพาะการลงทุนที่ต้องใช้เงินก้อนหรือร่วมกับผู้อื่น ควรรอจังหวะให้ดาวการเงินย้ายในเดือนถัดไป จะเป็นช่วงที่เหมาะสมกว่า และที่สำคัญ อย่ามองข้ามเรื่องการเก็บออม เพราะเดือนนี้ต่อให้คุณเก็บเพียงนิดเดียว ก็จะมีโอกาสต่อยอดเป็นผลลัพธ์ที่ดีในระยะยาว เหมือนกับพลังของราศีเมถุนที่เป็นนักคิด นักสื่อสาร เมื่อคุณเริ่มต้นคิดและทำอย่างมีระบบ คุณจะพบว่าเงินของคุณค่อยๆเติบโตอย่างมั่นคง ไม่ต้องเร่ง ไม่ต้องรีบ พูดได้เลยว่าการเงินของราศีเมถุนเดือนนี้อยู่ในจังหวะที่ค่อยๆดีขึ้น จากที่เคยวุ่นวายกำลังจะกลับมาสมดุล จากที่เคยรู้สึกไม่มั่นใจในรายรับรายจ่าย ตอนนี้คุณจะเริ่มเห็นเส้นทางชัดขึ้น และเมื่อคุณสามารถวางแผนได้ดีพอ คุณจะรู้สึกว่าเงินไม่หายไปไหน และเริ่มมีเหลือเก็บอย่างแท้จริง เพราะในเดือนนี้ ดวงดาวกำลังเปิดทางให้คุณจัดระบบการเงินใหม่ และถ้าคุณทำได้อย่างมีวินัย ราศีเมถุนจะกลายเป็นหนึ่งในราศีที่พลิกฐานะได้ภายในสิ้นปีนี้แน่นอนค่ะ ในด้านความรักเดือนนี้ของชาวราศีเมถุนน่าสนใจมากค่ะ สำหรับคนโสด คุณจะเปิดใจและเข้าสังคมมากขึ้น มีโอกาสได้พบคนใหม่ผ่านการเรียน งาน หรือกิจกรรมที่คุณสนใจร่วมกัน และบางครั้ง คนที่เคยรู้จักผ่านมาก่อน อาจกลับมาปรากฏในชีวิตคุณอีกครั้ง ความสัมพันธ์ครั้งนี้อาจพัฒนาอย่างรวดเร็ว และมีพลังของความหลงใหลอยู่ด้วย สำหรับคนมีคู่ ความสัมพันธ์ของคุณอยู่ในช่วงที่ดี มีโอกาสใช้เวลาร่วมกันมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมในครอบครัว หรือช่วยกันแก้ปัญหาชีวิตประจำวัน แต่ควรระวังช่วงกลางเดือนเป็นต้นไป เพราะอาจมีการใช้อารมณ์หรือสื่อสารไม่เข้าใจกันได้ แนะนำให้เมื่อมีปัญหา ให้หยุดพักและพูดคุยด้วยใจจริง อย่าปล่อยให้ความเงียบหรืออารมณ์ค้างคาเป็นสะพานแห่งความห่างค่ะ สุขภาพของชาวราศีเมถุนในเดือนนี้โดยรวมถือว่าใช้ได้ แต่มีจุดที่ควรให้ความสนใจคืออารมณ์แปรปรวน เนื่องจากคุณอาจอยู่ในจังหวะที่ต้องปรับตัวทั้งเรื่องงานและความสัมพันธ์ ซึ่งอาจส่งผลให้เครียดหรือรู้สึกอ่อนไหวง่าย แนะนำให้คุณหาเวลาพักผ่อน ปลดล็อกความคิด เช่น เดินเล่น ออกกำลังกายเบา หรือทำสมาธิสั้นๆ การให้เวลาตัวเองได้หยุดพัก จะช่วยให้จิตใจและร่างกายกลับมาได้ไวขึ้นค่ะ และก็มาถึงช่วงที่หลายคนรอคอยค่ะ หัวข้อโชคลาภที่กำลังจะมา สำหรับชาวราศีเมถุนในเดือนพฤศจิกายนนี้ ต้องบอกเลยว่าดวงโชคลาภของคุณเริ่มขยับตัวอย่างช้าๆแต่มั่นคง และมาในรูปแบบที่ไม่หวือหวา แต่กลับมีพลังมากกว่าที่คิดเดือนนี้ โชคของคุณจะมาในรูปแบบของความคุ้นเคยที่ถูกเปิดใหม่ หรือพูดง่ายๆ คือโอกาสที่เคยอยู่รอบตัวคุณมานานแล้ว แต่คุณอาจมองข้าม หรือยังไม่ได้สนใจจริงจัง ตอนนี้สิ่งนั้นกำลังวนกลับมาอีกครั้ง เพื่อให้คุณมองมันในมุมใหม่ค่ะ บางคนอาจมีโปรเจกต์เก่าที่เคยถูกปัดตก หรือไอเดียที่เคยเริ่มไว้แต่ยังไม่สำเร็จ และเดือนนี้จักรวาลกำลังบอกคุณว่าถึงเวลาแล้วที่จะกลับไปหยิบมันขึ้นมาทำอีกครั้ง คุณอาจได้รับโทรศัพท์จากคนเก่าๆที่เคยร่วมงาน หรือได้รับข้อความจากคนที่เคยพูดเล่นๆเรื่องงานหรือธุรกิจ แต่คราวนี้มันไม่ใช่เรื่องเล่นอีกต่อไปค่ะ สิ่งเล็กๆนั้นอาจกลายเป็นก้าวใหญ่ของชีวิตคุณในอนาคต และพลังของโชคลาภในเดือนนี้จะเชื่อมโยงโดยตรงกับการพูดคุยและการสื่อสาร หมายความว่าคำพูดของคุณจะกลายเป็นพลังนำโชค บางคนพูดในที่ประชุมแล้วมีคนสนใจไอเดีย บางคนพูดเล่นๆ แล้วกลายเป็นโอกาสทางการงานหรือรายได้ ดังนั้นเดือนนี้อย่าประมาทคำพูดนะคะ เพราะคำพูดของคุณจะกลายเป็นกุญแจเปิดประตูโชคลาภโดยไม่รู้ตัว อีกอย่างหนึ่งที่เด่นมากคือคนเก่าในวงการเดิม คุณอาจได้โชคจากเพื่อนร่วมงานเก่า หัวหน้าเก่า หรือคนรู้จักในสายงานที่เคยคุ้นเคย เขาอาจเป็นผู้แนะนำโอกาสใหม่ๆให้คุณ หรือแม้แต่หยิบยื่นงานบางอย่างที่เหมาะกับความสามารถของคุณโดยเฉพาะ เรียกได้ว่าโชคของคุณจะไม่ได้มาจากสิ่งแปลกใหม่ แต่จะมาจากสิ่งที่คุณคุ้นเคยดีอยู่แล้ว แต่ที่ต้องระวังเล็กน้อยคือโอกาสบางอย่างจะมาแบบเร็วและฉับพลัน เช่น มีคนติดต่อมาชวนทำงานหรือร่วมโครงการ อย่าเพิ่งรีบตอบตกลงทันที และอย่ารีบปฏิเสธทันทีเช่นกัน เพราะดวงของคุณในเดือนนี้อยู่ในจังหวะพิจารณาให้ดีก่อนลงมือ บางอย่างดูดีในตอนต้น แต่ต้องใช้เวลาไตร่ตรองว่าเหมาะกับเราจริงไหม เพราะถ้าเลือกผิดจังหวะ อาจทำให้เหนื่อยโดยไม่จำเป็น แต่ถ้าเลือกถูกทาง คุณจะได้ผลลัพธ์ที่คุ้มค่ามาก เรียกได้ว่าก้าวเดียวที่ถูกทาง อาจเปลี่ยนชีวิตคุณได้เลยค่ะ อีกหนึ่งพลังที่น่าสนใจคือ โชคจากการพูดอย่างมีเมตตา ชาวราศีเมถุนเป็นราศีที่มีวาทศิลป์ มีเสน่ห์ในน้ำเสียงและการสื่อสาร เดือนนี้ยิ่งพูดด้วยความจริงใจ ยิ่งดึงดูดพลังดีเข้ามา ไม่ว่าจะเป็นลูกค้าใหม่ มิตรใหม่ หรือแม้แต่ผู้ใหญ่ที่ช่วยสนับสนุนคุณโดยไม่คาดคิด เลขนำโชคของราศีเมถุนในเดือนนี้คือเลขสามเลขห้าและเลขเก้าเป็นเลขที่เกี่ยวข้องกับการสื่อสาร การเจรจา และการขยายโอกาส ถ้ามีโอกาสใช้เลขเหล่านี้ในเบอร์โทรรหัส หรือวันนัดหมายสำคัญ ถือเป็นการเสริมพลังให้โชคลาภเข้ามาเร็วขึ้นค่ะ ส่วนสีเสริมดวงสำหรับเดือนนี้คือสีฟ้าอมเขียว สีขาวมุกและสีเทาอ่อนจะช่วยเสริมพลังแห่งความสงบสติ และการตัดสินใจอย่างรอบคอบ ใครต้องออกงานเจรจาหรือพรีเซนต์งาน ลองเลือกเสื้อผ้าในโทนสีเหล่านี้ดูนะคะ จะช่วยให้คำพูดของคุณมีน้ำหนักและน่าเชื่อถือขึ้นมาก สำหรับการเสริมดวงเพิ่มเติม แนะนำให้บริจาคหนังสือหรืออุปกรณ์การเรียน โดยเฉพาะให้กับเด็กหรือสถานศึกษาในพื้นที่ห่างไกล เพราะดวงโชคของราศีเมถุนเดือนนี้สัมพันธ์กับพลังแห่งการแบ่งปันความรู้ เมื่อคุณส่งต่อสิ่งดีๆทางปัญญา จักรวาลจะส่งพลังตอบแทนกลับมาในรูปแบบของโอกาสและโชคลาภที่จับต้องได้ค่ะ และท้ายที่สุดอยากบอกกับชาวราศีเมถุนทุกคนว่า อย่ามองข้ามสิ่งที่คุณเคยทำไว้ในอดีต เพราะเดือนนี้สิ่งเหล่านั้นกำลังคืนกลับมาในรูปของผลลัพธ์ที่คุณคู่ควร สิ่งที่คุณเคยให้ไป จะย้อนกลับมาหาคุณในรูปของโชคลาภ บางคนอาจได้รับข่าวดีแบบไม่คาดคิด หรือได้เจอเหตุการณ์เล็กๆที่กลายเป็นจุดพลิกโชคของชีวิต เพราะฉะนั้นขอให้คุณเตรียมใจไว้รับสิ่งดีๆนะคะ เดือนนี้ โชคของคุณไม่ได้มาแบบบังเอิญ แต่มาเพราะคุณสมควรได้รับมันแล้วจริงๆ และนี่คือภาพรวมของดวงรายเดือนสำหรับชาวราศีเมถุนประจำเดือนพฤศจิกายน เดือนนี้เป็นช่วงที่การเริ่มต้นใหม่ ทบทวนสิ่งเก่า และการปรับตัวมีพลังมาก ขอให้คุณเปิดใจ รับโอกาส และใช้พลังของตัวเองให้เต็มที่ ถ้าพร้อมแล้วนี่คือเวลาของคุณที่จะก้าวไปข้างหน้า ขอให้คุณโชคดี มีความสุข และพบพลังบวกในทุกๆวันนะคะ แล้วพบกันใหม่เดือนหน้า สวัสดีค่ะ